สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเพชรก็ นำเลข ล็อกวงในนะคะเขาบอกว่า เข้าทุกงวดนะคะแล้วเขาก็เล่นตัวละแสนนะคะ เขาบอกว่าเขาได้เป็นล้านบางครั้งคือยังไม่ได้เลยนะคะก็ได้แสนกว่านะคะอะไรประมาณนี้นะคะพี่แอดก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆทางช่องนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะพี่แอดก็เอามาลงครั้งแรกเนาะก็ขอให้เข้าขอให้โดนขอให้ปังนะคะขอให้เข้า3ตัวตรงๆนะคะ เลขที่ให้มานะคะอันนี้เล่นตัวละแสนนะคะ3ตัวนะคะมี183 195 185นะคะแล้วก็ตัวกันนะคะ165นะคะตัวกัน165นะคะ สำหรับเลข3ตัวนะคะเขาเล่น2ตัวนะคะมี83 95แล้วก็85นะคะ อันนี้เขาเล่นบนล่างเลยนะคะคือ83 95 85นะคะอันนี้เขาเล่นบนล่างเลยนะคะแล้วก็23 25 24นะคะอันนี้เล่นบนล่างนะคะตัวละแสน กลับด้วยนะคะ แต่3ตัวเขาซื้อ18 183 195แล้วก็185นะคะอันนี้เขาเล่น3ตัว ตัวกัน165 165นี่เขาเล่นตัวละ100นะคะเขาไม่ได้เล่นเยอะนะคะแต่ว่าเป็นตัวกันนะคะ ที่เขาเล่นตัวละแสนนะคะพี่แอดก็บอกไปแล้วเนาะ สำหรับ2ตัวนะคะคือ2ตัวนี้เขาเล่น83 95 85 23 25 24อันนี้เขาเล่นบนล่างตัวละแสนกลับด้วยนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้แคปเอาไว้ดูเนาะว่า แม่นเหมือนที่เขาบอกมาหรือเปล่าเนาะ สำหรับเลขล่างนะคะอันนี้เขาซื้อตัวละพันนะคะ เขาบอกว่างวดนี้นะคะ9มานะคะก็บอก9มาล่างนะคะ9อยู่หลัก10นะคะก็ให้มา92 94 95 98นะคะ ส่วน6046คือตัวกันนะคะเขาบอกว่า เป็นตัวกันนะคะ ให้เป็นตัวกันคือ6046สำหรับเลข46ก็คือเป็นเลขของ ผู้ว่าจังหวัดลำปางนะคะอายุ อันดับนะคะอันดับ40ที่เขาเลือกมานะคะได้เป็นอยู่ที่อันดับ46นะคะเขาก็เลยให้มา46ด้วยนะคะ ย้ำนะคะล่างก็ให้มาแค่ 2 9 4 9 5 แล้วก็ 98 นะคะ 60 ตัวกันแล้วก็ 46 เป็น อันดับของผู้ว่าจังหวัดลำปางนะคะ เขาได้เป็นผู้ว่าอันดับที่ 46 นะคะ ลูกชายเขานะคะ 3 ขวบบอกเลขนะคะ 904 535 นะคะ ย้ำนะคะ 904 535 นะคะเขาบอกว่า อันนี้ก็ซื้อตัวละ100คูณ100นะคะ แล้วก็ตัดซื้อตัวละ100เขาบอกว่า เลขลูกชายนะคะ ก็ให้เข้า 3 ตัวก็มีนะคะ ก็ลองพิจารณาดูเนาะ พี่แอดก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ หรือตัวพี่แอดด้วยนะคะ ถูกได้โชคเนาะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าเลขน่ะมันถูกใจตรงใจหรือเปล่าเนาะ สนับสนุนกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าเราดูแล้วตรงใจถูกใจนะคะ ก็ จัดเลยนะคะ แต่ถ้าดูแล้วไม่ตรงใจไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าตัวเลขนะคะ มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะคะพี่แอดก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีทุกท่านนะคะ ปังๆค่ะ ฝากกดติดตามช่องเอพารวย